ขอต้อนรับเข้าสู่แซ่บ NEWS ครับ หนุ่มเรียนจบพ่อให้เงินเกือบล้านไปซื้อรถ อึ้งลูกไปซื้อควาย ตอนนี้มีคนมาขอซื้อ 3.5 ล้าน หนุ่มเรียนจบ พ่อให้เงินเกือบล้านไปซื้อรถ อึ้งลูกไปซื้อควาย ตอนนี้มีคนมาขอซื้อ 3.5 ล้านแต่ไม่ขาย เผยเคยคว้าแชมป์ประเทศไทยปี 2558 มาแล้ว วันที่ 13 ธันวาคม 64 ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านเลขที่ 1 บ้านสร้างค้อ ตำบลสร้างค้อ อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร หลังจากทราบว่าบ้านหลังดังกล่าว มีกระบือหรือควายเผือก มีลักษณะสวยงาม และมีดีกรีแชมป์ประเทศไทยไม่นานมานี้ โดยมีคนมาขอซื้อในราคา 3.5 ล้านบาท แต่เจ้าของไม่ขาย เมื่อผู้สื่อข่าวไปถึงพบกับนายนรากรศรีพั่ว หรือบิ๊กต่ออายุ 30 ปี เจ้าของควายตัวดังกล่าวกำลังให้หญ้าเจ้ามังกรทองควายเผือกตัวรักอยู่พอดี โดยลักษณะฟาร์มนอกจากจะเลี้ยงควายแล้ว ยังทำปศุสัตว์อย่างอื่นเช่น เลี้ยงม้าแพะกระต่ายอีกด้วย นายนรากรกล่าวว่า ตนจบการศึกษาปริญญาตรีจากสาขาสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น หลังเรียนจบออกมา ก็ไม่อยากไปทำงานที่ไหนอีก ทั้งเป็นคนชอบอาชีพเกษตรทำไร่ทำนา จึงอยู่ช่วยครอบครัวทำเกษตร หลังจากเรียนจบ พ่อเห็นว่าตนเป็นเด็กดีช่วยเหลืองานพ่อแม่ตลอด พ่อเลยให้รางวัลเป็นเงินสด 7.9 แสนบาท เพื่อให้ไปซื้อรถยนต์ ตนคิดว่าหากนำเงินไปซื้อรถยนต์ นั้นคงไม่มีดอกผลอะไรเกิดขึ้น จึงนำเงินที่พ่อให้ไปซื้อควายเผือกไทยแท้มาแทนทำให้พ่อแม่ถึงกับอึ้งและช็อกกันทั้งบ้าน แต่ท่านก็เข้าใจนายนรากรกล่าวอีกว่า ได้เลี้ยงเจ้ามังกรทองอย่างดีเหมือนลูกคนหนึ่งเลย มีความสง่า ผิวพรรณอมชมพู เลี้ยงอยู่ 2 ปีจึงนำส่งเข้าประกวดควายงาม และสามารถคว้าแชมป์ประเทศไทยปี 2558 จากวันนั้นถึงวันนี้ ควายที่ซื้อมาในราคา 7.9 แสนบาท เมื่อไม่นานมานี้มีคนมาขอซื้อในราคา 3.5 ล้านบาท แต่ตนไม่ขาย ซึ่งเจ้ามังกรทองตัวนี้ไปร่วมแสดงหนัง เรื่องบางระจัน2มาแล้ว ปัจจุบันเจ้ามังกรทองน้ำหนักประมาณ 1,500 กิโลกรัม และได้รีดน้ำเชื้อแบ่งขาย ให้กับเกษตรกรที่สนใจสายพันธุ์ ในราคาโดสละ 5,000 บาท จากแค่ขายน้ำเชื้อเจ้ามังกรทองเพียงอย่างเดียว ก็มีรายได้ตกเดือนละหลายหมื่นบาทแล้ว ด้านชูพงษ์คำจวงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ที่เดินทางมาดูเจ้ามังกรทองในครั้งนี้ด้วย กล่าวว่า ถือว่าเป็นเกษตรแนวใหม่ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้อนาคตจังหวัดสกลนคร จะผลักดันให้เป็นเมืองการท่องเที่ยวด้านการเกษตรแบบผสมผสานอย่างเต็มรูปแบบต่อไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ฟังแซ่บ NEWS ทุกวันสนุกสนานไปกับแซ่บ NEWS กดไลค์กดแชร์ให้แซ่บ NEWS ด้วยนะครับ